คนปฏิบัติธรรมกับคนที่ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมต่างกันตรงไหน คนที่เคยปฏิบัติธรรมแล้วจะสามารถ เอาชนะสัญชาตญาณได้ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย จะตกอยู่ในแรงดึงดูดของสัญชาตญาณ ฉะนั้นถ้าเรามาเรียนกราบเจริญสติ เทคนิคกราบช้าๆนี่ ก็คือการกระตุ้นให้เรารู้สึกตัว พอเรารู้สึกตัวเราจะเป็นอิสระจากสัญชาตญาณ ดังนั้นหลายคนที่ลงปั๊บขึ้นปุ๊บ สัญชาตญาณมันยังพาทำอยู่ ใช่ไหม หลายคนนะเวลามากราบอาตมาเนี่ยอาตมาสังเกตทุกวัน มาถึงกราบ ครั้งเดียวเท่านั้นแหละก้มครั้งเดียวแต่ได้3กราบ ไม่รู้จะรีบไปไหน เคยเห็นไหม ก้มปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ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  ไม่รู้จะรีบไปไหน หรือบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็สอนแล้ว แต่ว่าเวลาเรากราบเราก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ กราบปุ๊บขึ้นก่อนเพื่อนเอาเพื่อนยังไม่ขึ้นลงใหม่ เห็นประจำ มันจะรีบไปไหน นี่อันเนี้ยเราต้องมาเรียนกันนะ เพราะมนุษย์ตกอยู่ในแรงดึงดูดของสัญชาตญาณ เคยชินทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ลองสังเกตตัวเองไหมมีความเคยชินอะไร ลองสังเกตสิ ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเรา จะอยู่เหนือแรงดึงดูดได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ฉะนั้นหัวใจของการมาปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการไม่ทำอะไรตามใจตัวเอง กิเลสมันจะกระซิบ เคยสังเกตไหม ถ้าท่านสังเกตท่านจะรู้ว่ามันกระซิบ เช่นนั่งอยู่ เมื่อย มันจะบอกว่า ขยับ เจอแล้วยัง สวดมนต์อยู่สวดไปนานๆมันจะบอก เข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบกลับ เข้าแล้วเดินช้าๆนะ เตะอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวพอเขานั่งสมาธิค่อยเข้าไป นะ เนี่ยกิเลสทั้งนั้นนะมันกระซิบอยู่นะ ชื่อว่าอภิชปา แปลว่าตัณหาที่คอยกระซิบ จิตของเราเนี่ยเหมือน ปลามันอยู่ในน้ำ ปลามันอยู่ในน้ำมันมีความสุขพอขึ้นมาวางบนบกมันจะเป็นไง ดิ้นกลับไป เนี่ย ฉะนั้นเราทุกคนนี้เป็นปลา คืออยู่ในแม่น้ำแห่งความเคยชิน แม่น้ำของกิเลส มันถ่วงมันรั้งมันดึงไว้ พอเราจะมาปฏิบัติธรรมปุ๊บนะเหมือนเราจะเป็นปลาที่จะกระโดดข้ามน้ำเคยเห็นปลาแซลมอนไหม รู้จักไหม โอ้หน้าบ้านนอกอย่างเราเอาแค่ปลาทูก็พอ <laughs> ไม่รู้จักหรอกแซลมอน <laughs> สูงไปเคยไปอเมริกา ไปดูปลาโจร ปลาแซลมอน จะทำเขื่อนทำอะไรไว้ มันจะกระโดดข้าม ที่ซีแอตเทิลนั้นมันจะมีปลาแซลมอน มันจะกระโดด ให้แขกดูจริงมันโดดของมันนั่นแหละ แต่เขาไปทำตู้กระจกติดแม่น้ำให้เห็นหมดเลย ให้เห็นวิถีชีวิต ปลาที่ไหลตามน้ำคือปลาตาย ปลาเป็นมันจะต้องทวนน้ำ ต่อให้มีอุปสรรคขวางอยู่มันก็ต้องกระโดด ฉะนั้นคนที่ไหลไปตามกิเลสนี่คือคนตายแล้ว กิเลสมันกระซิบอะไรก็ทำตามมัน กิเลสมันกระซิบว่า เข้าห้องน้ำ แล้วก็เลยเข้าเต็นท์ไปเลย <laughs> พอเข้าเต็นท์ปุ๊บจริงๆไม่มีอะไรจะทำหรอกแต่กิเลสมันจะกระซิบว่า ทำอะไรอยู่แถวนั้นสักพัก ลองเปิดโทรศัพท์ดูสิ น่ะมันจะพาทำนะ เรารู้ป่ะ มันชักใยอยู่รู้เรื่องไหมเนี่ย มันชักใยอยู่ กดโทรศัพท์ดูเผื่อมีใครโทรมา น่ะ มันจะพูดนี่คือเสียงที่ก้องอยู่ในหัวเนี่ย รู้ไหม มันเหมือนมีตัวเราอีกคนหนึ่งซึ่งมันไม่ฟังเรา นะ มันเป็นทรราชตัวน้อยๆอยู่ในหัวเรามันจะบอกเราเสมอว่า ไม่ต้องเข้มมากก็ได้ <laughs> เคยเจอหรือยังตัวเนี้ย ในหัวเราเนี่ยมีเทพกับมารมันรบกันอยู่ทุกวัน อาตมาเรียกตัวหนึ่งว่า ตัวสร้างอีกตัวหนึ่งเรียกว่าตัวเสือก ตัวสร้างคือตัวสติ ตัวเสือกคือตัวกิเลส ตัว สตินี่มันจะบอกให้เราทำอะไรดีๆนะ ตัวกิเลสมันจะบอกเราว่า ไม่ต้องมากหรอก แค่พาตัวเองมานี่ได้ก็บุญมาก <laughs> มีไหม หัวเราะนี่แสดงว่ามี ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย ในจิตของเรามีสงครามอยู่ทุกนาที เป็นสงครามระหว่างเทพกับมาร เขาเรียกว่าเทวาสุรสงคราม สงครามระหว่างเทพกับอสูร นะเทวาสุรสงคราม ในหัวเรานี้แหละมีเทพมีอสูรอยู่ นักบุญก็อยู่ตรงนี้คนบาปก็อยู่ตรงนี้ เทพบุตรก็อยู่ตรงนี้เทพธิดาก็อยู่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าองค์น้อยๆก็อยู่ตรงนี้ พญามารก็อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นที่เรามาฝึกสตินี้ ก็เพื่อที่จะเพิ่มกำลังให้แก่ฝ่ายเทพ หรือฝ่ายสติ ชีวิตของเรานั้นลองสังเกตดูเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทุกข์มากๆแสดงว่าช่วงนั้นจิตใจของเรานะตกเป็นอาณานิคมของ อสูร ช่วงไหนก็ตามที่เราทำอะไรก็ตามมันราบรื่นทุกอย่างดูดี ก็แสดงว่า เราอยู่ในอาณานิคมของเทพ การมาปฏิบัติธรรมก็เพื่อที่จะออกจาก สงครามนั้น ออกมาจากฝ่ายดีฝ่ายชั่วซะ มาอยู่เหนือดีเหนือชั่ว เพราะว่าทำอะไรก็ตามด้วยแรงดึงดูดของความดีแม้จะทำให้เรามีความสุข แต่มันก็ยังไม่พ้น การยึดติดในความดีอยู่นั่นเอง หลายคนนะทำดี พอมีคนเห็นนะมีความสุข พอไม่มีคนเห็นทุกข์ซะงั้น ทั้งที่ทำดีนะ นั่นหมายความว่าความดี ถ้า ทำโดยไม่แยบคายนะไม่ใช้ปัญญาเนี่ย ทำความดีอยู่ก็ทุกข์นะ ดังนั้นท่านจึงบอกว่าให้เหนือดีเหนือชั่วซะไม่เอาอะ มาอยู่กับรู้ รู้คำเดียว อะไรเกิดขึ้นมาให้รู้กิเลสพาทำให้รู้ ยึดติดถือมั่นพาทำก็ให้รู้อยากได้ใครดีพาทำก็ให้รู้ คำว่ารู้เนี่ยมันเป็นคำที่ยากที่สุดเพราะคนส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่โดยไม่รู้ หลายท่านเดินไปเข้าห้องน้ำรู้หรือเปล่าว่ากำลังเดินอยู่ ฉับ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 เอาถึงซะละนะ <laughs> เนี่ยมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกเดินไปเดินมา เห็นไหมความเคยชินพาทำทั้งนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมาที่นี่ครูบาอาจารย์ท่านจึงพา ทำอะไรช้าๆ เพื่อไปกระตุ้นตัวรู้มันอยู่ข้างในนะให้มันตื่นขึ้นมา ตัวสตินี่แหละตัวสัมมาสตินี่แหละคือตัวพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์นิพพานแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ในจิตของเราทุกคนนี่แหละ เมื่อไรก็ตามเราเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา เป็นระลอกเป็นระลอกเป็นระลอกนั่นคือระลอกคลื่นแห่งการตื่นรู้มันได้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่เมื่อไรก็ตามที่เราไม่เคยอยู่ใน โมงยามของความตื่นรู้เลยทำไปตามโลภตามโกรธตามหลงมันพาทำก็แสดงว่า ช่วงนั้นก็ไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้า